แทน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 นี่เลย คือน้องณิชากำลังไปทำทำเนี่ยค่ะ อ่า จะเป็น
การ์ด การ์ดวันการ์ดการ์ดการ์ดวันแม่
เป็น เป็นการ์ด การ์ดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็คือใช้เป็นกระดาษ
เดี๋ยวจะให้
เอ สี่
เดี๋ยวจะให้คุณแม่หลับตาก่อนนะคะ คุณแม่หลับตานะคะ อย่าดูนะคะ
อือฮึ
อย่าดูนะ อย่าดู อย่าดู
ไม่ดูไม่ดู ไม่เห็น
กี่นิ้ว
ไม่รู้
ทายกี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
นี่ อย่าดู
อ้าว ยังไม่ให้ดูเหรอคะ ก็เดี๋ยว ก็อัดคลิปให้น้องณิชา
ทุกคนดูตรงนี้นะ
แล้วน้องณิชาก็กำลังทำ
อย่าด
คุณแม่ไมู่ดู คุณแม่กำลังอัดคลิปให้น้องณิชาอยู่
อ๋อ อูหนู หนู อย่าเด้อ
ไม่ดูไม่เห็นค่ะ ทุกคน น้องณิชากำลังทำอะไรเอ่ย ไม่เห็นนะ คุณแม่ไม่เห็น รอลุ้นค่ะ เสร็จยังเอ่ย
ยังค่ะ อืมอืม
เสร็จยังเอ่ย
ยังค่ะอืมอืมแม่ห้าห้าคุณแม่จะเสร็จแล้วนะคะ แต่หลับตาก่อนนะยังค่ะ
เสร็จยังคะ ไม่ไม่คุณแม่กลัวแบบว่าคุณแม่จะจับแบบว่า จับไม่ตรง เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นไม่เห็นไม่ชัด
เดี๋ยวจับให้
คุณแม่จับตรงไหม
ตรงแล้วค่ะ
โอเค
อืมแม่
เสร็จยังเอ่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังคะ คุณแม่ลืมตาได้ยังคะ
ก็
ทุกคนคุณแม่ยังลืมตาไม่ได้เลย
ไม่ค่ะ
น้องณิชาแบบว่า คุณแม่อย่าเพิ่งลืมตานะ
ร์ด การ์ด บอก วัน
กิจกรรมก่อนนอน
แม่
ก็เดี๋ยว อ่า
นะ
ให้น้องณิชาทำ ทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วคุณแม่ก็ยังไม่ ไม่รู้เลยน้องณิชาทำอะไรจะเซอร์ไพรส์
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ลืมตาแล้วนะ
ลืมตา
ลืม เต็ง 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 ว้าว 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 ทุกคน อ่า มาดูพร้อมๆกันกับคุณแม่เลย นี่มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ นี่ก็คือ ที่น้องณิชาใช้แบบกระดาษ เอ สี่ ทุกคนเป็นงานศิลปะ
แล้วฝั่ง ฝั่งนี้คือฝั่งอะไรนะ
ว้า ว
มีดวง
ดวงจันทร์
ใช่ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ ดวงดาว ว้าว กระต่าย กระต่ายน่ากินมากเลย กระต่ายอะ ดูอ้วนจ้ำม่ำเลย
เดี๋ยวน้องนิช น้องณิชาจะวาดแครอทให้ต่อ
อุ้ยมี มีเขียนด้วย อ่ะ คุณแม่เขาจะขอดูลายมือน้องณิชาทุกคน หนูรักแม่กับพ่อมากมากนะคะ หนูรักแม่มากมากนะคะ รักแม่ว้าย เป็นการ์ดบอกรักอีกแล้วทุกคน คือ น้องณิชาทำให้คุณแม่ดู ขอบคุณ กำลังใจจากทุกคนนะคะ อืม คุณแม่รักน้องณิชามากเลย
น้องณิชาก็รักคุณแม่
อือหือ
ตรงนี้จะมีแบบตู้เย็นให้น้อง
โอ้โห มีตู้เย็นให้ด้วย มีตังค์ให้ด้วยไหมคะ ตังค์อยู่ในตู้เย็นเหรอ หรือว่าแครอท
อืม แครอท
แครอท แครอทเอาไว้ให้กระต่ายกิน ตู้เย็นก็ จะมีตู้เย็นสองชั้น ชั้นบน แล้วก็ชั้น
อันนี้แบบจะปิดประตู
ชั้นล่าง อือหือ อือหือ
อ้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ลบลบ
โอ้โห บรรจุแครอทไว้เต็มเลย บรรจุแครอทไว้เต็มเลย ใคร ใครอยากจะกินแครอทกับกระต่ายตัวนี้บ้าง <chuckles> ยกมือขึ้นเลย <chuckles> น้องณิชาอยากกินแครอทด้วยอะทุกคน โอเค
นี่
ว้าว แครอทของเจ้ากระต่ายมีน่าดูดิกระต่ายทุกคนกระต่ายมันน่ารักมากเลย
อ้วนจะหมุดจะหมุดเลย
กระต่ายอ้วน อ้วนน่ะ
เนี่ย ตรงนี้เป็นท้องมัน
อ้วนเด้งๆเลย ไม่ใช่หมูเด้งนะ เป็นกระต่ายเด้ง
<laughs>
โอเคทุกคน เป็นการน่ารักน่ารักสามารถทำเองได้นะคะที่บ้านนะ ทำให้คุณแม่หรือว่า
คุณพ่อก็ได้
คุณพ่อหรือว่าคุณพี่ก็ได
ใช่หรือว่ายายปู่ย่าตายายก็ได้
้ โอเคค่ะ
กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย